Baby, I just wanna love who you really are. Who you really
ก่อนท่านจะดูคลิปกดติดตามตรงนี้ แล้วกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่พีทออกนะครับ เอาละฮะ เอาละฮะ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ ชื่อเซิร์ฟ SW SW นี่ครับเซิร์ฟ SW ง่ายมากครับ ก็เขียนว่า sw@bsg.net กดเซฟแค่นี้ก็ได้ครับ มันคือเซิร์ฟ Skywars นั่นเองครับ กดเข้าไปเลยครับ ได้แค่เวอร์ชัน1.0.0 ขึ้นไปนะครับผม เอา นี่แหละ เรามาถึงเซิร์ฟ Skywars แล้ว อือหือ ว้าว ว้าว คนเยอะ มีอะไรมั่งเนี่ย โอ้ มันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นนะ เล่นเลยแล้วกันนะ คนเยอะสุดแล้วเนี่ย รู้สึกว่า ผมจะมาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย นะ สงสัยมันไอ้นี่ นี่ <gasps> สวยมาก สวยมากครับ อือหือ อันนี้เรากดได้ใช่ไหมนี่ ใช่ไหมนี่ เฮ้ย กดไม่ได้ ทะลุ <laughs> ย่า <laughs> กระ ทำไมมีโต๊ะครับอยู่ตรงนี้ด้วย นี่มันคืออะไรกัน ทำไมคนนี้เขาถึงยืนได้ โอ้ย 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 ทำไมฉันยืนไม่ได้ ทำไมฉันยืนไม่ได้ อ้าว เรายืนได้แล้วครับผม แต่ว่า เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย โคตรเท่ นี่ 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 เห็นไหม ผมเดินได้แบบสบายมาก ว้าย โอ้ นี่ครับ ถ้าเข้าเซิร์ฟ Skywars ปุ๊บนะครับ ก็จะมีชื่อสำหรับเซิร์ฟคนอื่นนะครับ นี่เห็นไหม SG โอเคครับ จะมีเซิร์ฟของคนอื่นด้วยนะครับ อ๋อ เซิร์ฟ SG SG ไม่ใช่ เรียบร้อย กด save play เลย play เลย โอ้ย ว้าว เฮ้ยเฮ้ย โอ้เซิร์ฟนี้ ก็ดีกว่าเซิร์ฟเมื่อกี้นะ พูดเป็นเล่นไป เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร No on the map เดี๋ยวดู โอ้ย นี่ มีเซิร์ฟ ชื่อเซิร์ฟหลายเซิร์ฟเลยนะครับ โอ้โห มี UCH UHC ครับ LBSG ครับ อย่าขอกระโดดหน่อย UHC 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 S C U H C U H C U S dot L B S G N A M E T เรียบร้อย U อยู่ไหน H C เรียบร้อย C P P เลย P โอ้ยหน้าคนเต็มหน้าเลย ทำไมหมูมาอยู่ตรงนี้ ว้าย โอ้โห มีให้จอยอย่างเดียว วิ่งกระเด็นเออเฮ้อนี่มันคือวงจรไฟฟ้าอะไรกันแน่ เป็นอะไรไปเนี่ย R S G L B S G เอาไปแล้ว ว้ายเกือบตก ตกแล้วนะ ก็ตกจริงๆเลยเกือบตกก็ตกวะ ไปก็ได้ โอ้ นี่มันเมสซี่ เมสซี่อ๋อไม่ใช่ละ ไม่ใช่ผมพูดมั่วเลยนะผมเนี่ย เฮ้ย แก ไอ้แก ไอ้ผมงอก ถ้าเป็นใครนี่ผมก็ขอโทษด้วยเลยนะครับผม มันคือการแสดงนะครับผม คือการแสดง มันไม่มีอะไรมาก มันคือการแสดง เฮ้ยเฮ้ย ลงไม่ได้ เออ ก็ ส่วนนี้นี่แบบกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย นะครับผม กด โอ้โห ตึกเหรอ
แค่ชั่วโมงเดียวนะลูก
อือหือ พี่ดิก อืม
ขอบคุณคุณพิมมากนะคะ
นี่มันไม่ค่อยมีอะไรเลยเนี่ย
คุณสินไปตีกอล์ฟทานกับเด็กๆก็เหงาจะแย่
ฟุบฟุบ
ดีใจจริงๆค่ะที่ได้คุณพิมมาร่วมโต๊ะด้วย พิมก็ต้องขอบคุณพี่รถมากๆเลยนะคะที่ดูแลพิม
นี่เรามาที่ไหนกันเนี่ย
ให้ทานแล้วก็เลี้ยงข้าวอีกต่างหากจนพิมรู้สึกอวบขึ้นแล้วค่ะ อวบตรงไหนคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งไม่ชัดดิ
<laughs>
อย่าเพิ่งไม่ชัดดิ
นี่เห็นไหมเขาบอกว่าได้ค่ะแล้วอะแมว ตอนนั้นหนูดูคลิปของพี่เคเค Channel แมว แบบพอจะเฉลยก็ได้ค่ะ <laughs> แบบแกล้งเป็นตุ๊ดอะเอ้ยแกล้งเป็นผู้หญิง แบบ ได้ค่ะ <laughs> อืม
แต่ว่าเราก็เลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
เชื่อมั่นกันเป็นเพราะความเหมาะสมมากกว่าเราไม่ได้รักกันหรอก
Survival Mode SM
ไม่ติดใจอะไรแล้วดีกว่า
โอเคอ๋อขาดอาหาร ขาดอาหาร ต้องการอาหารหมู หมูของเรา โอ้ยแบต หมูของเรา ขอต่อยหน่อย ขอต่อยหมูหน่อย เออหิวข้าว หิวข้าว ตบหัว ลูบหัวหมู ลูบหัวหมู ลูบ นี่ครับ วิธีลูบหัวหมูนะ ไปเข้ามาในเซิร์ฟนะแค่นี้คุณก็สามารถลูบหัวหมูได้ ทุบหัวหมู บ๊ายบายด้วยครับ